เย้
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาติวข้อสอบเข้าม.1เนาะวิชาคณิตศาสตร์กันทั้งหมด 5 ข้อพร้อมๆกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ต้องพร้อมไม่ใครไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะเราจะมาติวไปด้วยกันอ่ะไปดูข้อแรกกัน อ่ะข้อแรก โจทย์เขาบอกว่าอะไร
สร้าง
จำนวนสามหลักจากเลขโดด2 3 5 5โดยที่แต่ละหลักใช้ตัวเลขไม่ซ้ำกัน ค่าเฉลี่ยของจำนวนที่สร้างได้ทั้ง
หมดมีค่าตรงกับข้อใด
อ่ะพูดถึงเลขโดดรู้จักกันไหมเลขโดดคืออะไร
รู้จักครับ
คืออะไรคะ พูดหมดเลยจ้ะ
คือสัญลักษณ์
หนึ่ง
ที่แทนอะไรนะ แทนตำแหน่งได้
โอเค
เลขโดดที่เรารู้จักกันทั่วๆไปก็คือจำไว้เลยคำว่าโดดก็คือโดดเดี่ยวเนาะมันอยู่แค่ตัวเดียว เลขโดดก็คือที่เราเคยเห็นก็คือเป็นเลข0ถึง9ส่วนมากเขาจะใช้กับคำว่าเลขโดดหลักต่างๆ อย่างเช่นเลขโดดหลักร้อย เลขโดดหลักสิบเลขโดดหลักหน่วยอะไรประมาณนี้อ่ะมาดูข้อสอบกัน เขาบอกว่าเลขโดด2 3 5หมายความว่าเอาเลข2 3 5 3เลขนี้มาเรียงกันให้เป็นตัวเลข หลักร้อยเนาะได้ทั้งหมดกี่แบบอ่ะเรียงได้ทั้งหมดกี่แบบอ่ะเราลองเรียงกันดู
6ครับ
อ่ะ6แบบอ่ะมีอะไรบ้างมี
2 3 5
2 3 5
2 5
2 5 3อ่ะ
3 5 2
3 2 5
3 5 2
อ่ะ
5 2 3 5 3 2
ทีนี้โจทย์เขาถามถึงค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ยวิธีหาค่าเฉลี่ยคือการเอาเลขทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนตัว อันนี้เราเอาเลขทั้งหมด6ตัวเนี้ยมาบวกกันแล้วหารด้วย6อ่ะ สูตรสามารถเขียนได้เป็น x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n อ่ะเรามาบวกกันได้เท่าไหร่คะ6ตัวเลขนี้
2,220
โอ้ยบวกกันไวมาก อ่ะ2,220 หารด้วย
หารด้วย6
หารออกมาแล้วได้เท่ากับ
370
370
370 ดังนั้นค่าเฉลี่ยข้อนี้ตอบข้อ
3
เย่อ่ะไป ข้อถัดไปเลยข้อ2ด้วยความรวดเร็ว
พอเพียงต้องการซื้อตุ๊กตาแบบเดียวกันจำนวน10ตัวแต่ยังขาดเงินอีก200 บาทจึงซื้อได้เพียง8ตัวและยังเหลือเงิน150 บาทตุ๊กตาตัวละกี่บาท
ทีนี้เราเวลาเราอ่านโจทย์ อันนี้มันเป็นพวกโจทย์ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องแบ่งประโยคเอาเนาะเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้างอย่างเช่น ข้อ 2 นี้ อันแรกที่เขาให้มาคือ ซื้อตุ๊กตาจำนวน 10 ตัว แต่ขาดเงินอีก 200 บาท เราเอามาเขียนเป็นสมการก่อน สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คือตุ๊กตาตัวละกี่บาท พี่แทนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยตัวแปรแทนคำว่าตุ๊กตา ตัวละกี่บาทเนาะแทนเป็น x บาทใช่ หรือใครอยากจะแค่แทนเป็น a b ก็ได้เหมือนกันแต่ ได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนมากเขาจะแทนเป็น x เนาะ ดังนั้นประโยคแรกที่เขาให้มาเราสามารถสร้างสมการได้เป็น 10 x ลบ 200เท่ากับ
จำนวนเงินของพอเพียง
พอเพียง
หมายความว่า ตุ๊กตา10ตัว คูณด้วยราคา แล้วก็ลบด้วยเงินที่ขาดเนาะก็คือเงินที่พอเพียงมีอยู่ไปดูประโยคที่2เราก็สามารถสร้างสมการได้ว่า
8x
8x
บวก
150
เท่ากับ
จำนวนเงินของพอ
เพียง
ก็คือจำนวนตุ๊กตา 8 ตัวเนาะคูณด้วยราคาตุ๊กตา แล้วก็บวกอีก 150 ถึงจะเป็นจำนวนเงินของพอเพียง ทีนี้เวลาสมการ 2 สมการมีฝั่งที่เท่ากันเหมือนกันเป๊ะๆอย่างใน 1 กับ 2 อันนี้ที่เท่ากันคือจำนวนเงินของพอเพียง ดังนั้นเราสามารถเอาอีกฝั่งหนึ่งมาเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งได้จะได้เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ
10x ก่อนเนาะ 10x ลบ200 เท่ากับ 8x บวก 150ทีนี้ก็เหลือแค่วิธีการแก้สมการแล้ว แก้สมการทำยังไงครับ
แก้สมการ
ย้ายข้างเนาะตัวแปรจะไปอยู่กับตัวแปร ตัวเลขจะไปอยู่กับตัวเลข อันนี้คือขั้นแรกที่เราต้องทำเราจะเอา 10x กับ 8x ไปอยู่ด้วยกันก่อน โดยการย้าย 8x ไป 10x 8x มันบวกอยู่ย้ายไป ลบค่ะ <laughs> ลบเนาะลบ 8x เท่ากับ150 อยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่ย้ายมาคือ 200 200 มันลบอยู่ย้ายมาบวก 10x ลบ 8x เหลือ
10x ลบ
2x เท่ากับ 150 บวก 200 ก็เป็น 350 2 คูณอยู่กับ x ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นหาร ดังนั้น x มีค่าเท่ากับ
175
175อันนี้ x เราแทน x เป็นราคาตุ๊กตาเนาะดังนั้นตุ๊กตาก็ตัวละ 175 บาทตอบข้อ 2ถูกต้อง อ่ะต่อไปข้อ 3 กันเลยดีกว่าอ่ะข้อ 3 นี่เป็นเรื่องของเศษส่วนเนาะเศษส่วนทุกคนอาจจะเรียนกันมาหมดแล้ว แต่ทำได้ไหมไปลองดูกันอ่ะเขาบอกว่า อ่ะข้อนี้เดี๋ยวพี่อ่านละกันกำหนดเศษส่วนดังต่อไปนี้มีเศษส่วนทั้งหมดประมาณ 8 เลขเนาะเมื่อเรียงจากมากไปน้อยแล้ว ผลต่างของตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนในลำดับที่ 4 เป็นเท่าใด แสดงว่าเราต้องทำการเปรียบเทียบเศษส่วนและเรียงจากมากไปน้อยก่อน เปรียบเทียบเศษส่วนทำยังไง
เปรียบเทียบเศษส่วน เปรียบเทียบโดยการเอาเศษ
ในการทำส่วนให้เท่ากันไงทำส่วนให้เท่ากัน
แล้วค่อย
อ่ะ
แล้วก็มาเปรียบเทียบเศษมาเปรียบเทียบเศษกัน
เราขั้นตอนแรกการเปรียบเทียบเศษส่วนเนาะเราทำส่วนให้เท่ากัน แล้วก็เอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน วิธีการทำส่วนให้เท่ากัน โดยการใช้วิธีการหาคอรนอหาคอรนอของเลขทั้งหมดเราจะหาคอรนอก่อน เราตั้งเลยคอรนอของ3 6 15 14 10 21 30 35เราใช้วิธีการหารสั้นเนาะเราอะไรเลขอะไรมาหารก่อนดี
เอา
สาม
เลขสาม
3เหลือเท่าไหร่ เหลือ
1
2 5 14 10 7 10 35
แล้วเลขอะไรหารต่อดี
2
เลขห้า
เฮ้ยแต่ละคนใช้เลขไม่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะเหมือนกัน เอาเลขอะไรก่อนดี
เลขห้า
เอา5ก่อนละกัน5ก็ได้5
เป็น
1 2 1
14
14 2 7
2
2 7เลขอะไรต่อ
7 เลขสอง
2
หนึ่งเอา
เหลือ 1 1 1 7 1 7 1 7
พอ
และสุดท้ายใช้เลขอะไรหารดี
เจ็ด
7เหลือ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เหลือแต่1เนาะเพราะมันหารเหลือ1หมดเลยทีนี้คอรนอคูณกันเป็นตัว L เนาะเวลาคูณเราจะคูณกันเป็นตัว L คำตอบสุดท้ายดังนั้นเท่ากับ3คูณ5คูณ2คูณ7ด้านล่างไม่ต้องคูณเพราะเป็นเลข1เนาะเพราะคูณเลข1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม3คูณ5คูณ2คูณ7เท่ากับ
210
210หมายความว่าเศษส่วนทั้งหมดที่เขากำหนดมาให้เนี่ยต้องทำส่วนให้เป็น210ให้หมดเราจะใช้ดูตัวแรกเลย1ส่วน3ทำให้เป็น210ได้เท่าไหร่
210โดยการเอาไปคูณ70
คูณ70แล้วได้เท่าไหร่1ส่วน3กลายเป็น
70ส่วน210
อืม ตัวที่สองล่ะ
170
เศษ5ส่วน6
กลายเป็น
คูณ35เป็น170เศษ175ส่วน
210
175ส่วน210ตัวที่สามล่ะกลายเป็น
11ส่วน15
ฮะ
11ส่วน15กลายเป็นเท่าไหร่
11ส่วน15เป็น154ส่วน210
154ส่วน210ตัวที่4 9ส่วน14กลายเป็น
135ส่วน210
ต่อไป7ส่วน10กลายเป็น
147
110
ส่วน
ฮะ147
147ใช่ไหมส่วน
100 210
ส่วน210 12ส่วน21กลายเป็น
120ส่วน210
120ส่วน210ต่อไป23ส่วน30กลายเป็น
161ส่วน210
และสุดท้าย26ส่วน35
156ส่วน210
โอเคเมื่อเราส่วนเท่ากันหมดแล้วเราเอาเศษมาเปรียบเทียบกันเราเรียงลำดับจากมากไปน้อยมากที่สุดคือ
ที่สุดคือ เศษ5ส่วน6
เศษ5ส่วน6ต่อไปล่ะ
เศษ23ส่วน30
23ส่วน30ต่อไป
เศษ26ส่วน35
26ส่วน35ต่อไป
เศษ11ส่วน15
11ส่วน15ต่อไป
เศษ
7ส่วน10
7ส่วน10ต่อไป
เศษ23เฮ้ย
เศษ
9ส่วน10
9ส่วน14ต่อไป
เศษ
1ส่วน3
1ส่วน3ดังนั้นโจทย์ถามว่าลำดับที่4ความต่างของเศษและส่วนในลำดับที่4ลำดับที่4ของเราคือ11ส่วน15ความต่างของเศษและส่วนหมายความว่าเอาเศษกับส่วนมาลบกันเนาะ15ลบ11มีค่าเท่ากับ
อ๋อ
4ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ
4
ตอบข้อ1ตอบข้อ1ดิแต่ตอบ4ทุกคนจะไหลอย่างนี้ไม่ได้อ้าวข้อ4แล้วข้อ4แล้วอีก2ข้อฮึบเข้าไว้ข้อ4เป็นเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิมเนาะแต่แค่เป็นการคิดเลขเนาะข้อนี้ไม่ยากเขาบอกว่าถ้า2ลบวงเล็บ20ส่วน3หาร4เท่ากับ A และ18ส่วน10คูณ2ส่วน9บวก4ส่วน15หาร8ส่วน3เท่ากับ B แล้ว2คูณกับ A หาร B มีค่าตรงกับข้อใดเราจะทำก้อนแรกก่อนเนาะก้อน A ก้อน A คิดเลขเศษส่วนปกติเลย2ลบ
2ลบ
20ส่วน3หาร4เท่ากับ A เราจะทำในวงเล็บก่อนเนาะก็คือการหารเศษส่วน หารเศษส่วนทำยังไง เปลี่ยนหารเป็น คูณกับเศษเป็นส่วนจาก4ก็กลายเป็น1ส่วน4เท่ากับ A ถ้าตัดได้ก็ตัดเลยเลขมันจะได้น้อยลงเนาะเอา4ไปตัด ก็เหลือเป็น2ลบกับ5ส่วน3ทำส่วนให้เท่ากันบวกลบต้องทำส่วนให้เท่ากันเนาะก็กลายเป็น6ส่วน3ลบ5ส่วน3เท่ากับ1ส่วน3 a มีค่าเป็น1ส่วน3นั่นเองต่อไปดูก้อน b ก้อน b ก้อน b นี่ก็ง่ายถ้าตัดได้ตัดเลยเลขน้อยแน่นอน18ส่วน10คูณ2ส่วน9บวก4ส่วน15หาร8ส่วน3เท่ากับ b ทีนี้พี่ถามหน่อยเรื่องการบวกลบคูณหารเนี่ยเราทำอันไหนก่อนบวกลบคูณหรือหาร
คูณกับหารก่อน
ทำคูณกับหารก่อนหรือทำหารก่อนก็ได้ทำก่อนบวกลบนั่นเอง ในข้อนี้ก็เลยต้องทำก้อนคูณกับหารก่อน พี่จะทำก้อนแรกก่อนก้อนคูณแล้วตัดทิ้ง <laughs> เอา9ตัด9ตัด18 2ตัดกับ5กับ10ก้อนหน้าเหลือ2ส่วน5บวก4ส่วน15หารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิม ตัดเหมือนเดิม4 2 8ก็เหลือ2ส่วน5บวกกับ1ส่วน10อ้าว b เท่าไหร่ตอบพี่สิ b เท่าไหร่
b ได้ เศษ5ส่วน10
ถ้า5ส่วน10แล้วก็กลายเป็น1ส่วน2เท่ากัน <laughs> ทีนี้ b เท่ากับ1ส่วน2ดังนั้นเขาถาม2คูณกับ a หาร b แล้วก็มาแทนได้เลย a คือ1ส่วน3หารด้วย b คือ1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณเหมือนเดิมข้อนี้ไม่มีอะไรมาก ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ
2เศษ2ส่วน3
2คูณกับเศษ2ส่วน3มีค่าเท่ากับ
เศษ
4ส่วน8
4ส่วนเท่าไหร่นะ4ส่วน3ดังนั้นตอบข้อ3นั่นเองตอบข้อ3ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องอะไรเอ่ย
ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องสมการครับ
สมการล้วนๆมี x y z มีตัวแปร3ตัวงงแน่นอน
หอระมอ
อ่ะ
หอระนอเอ้ยไม่ใช่หอระมอ
หอระนอคืออะไรคะหอระนอคืออะไรคะตะวัน มีแต่หอระมอเนาะอุ้ยของพี่ปะ
ไม่ใช่ของพี่ในกระเป๋า
อ่ะ
ต้องการถาม
อ่ะข้อ5เขาบอกว่ากำหนดให้360หาร x เท่ากับ12หาร7แล้วก็ y คูณ z เท่ากับ x และ y บวก z เท่ากับ31แล้วคอรนอของ x y z เป็นกี่เท่าของคอรมอของ x y z เรามาทำก้อนแรกก่อนเนาะเราดูไปทีละก้อน360หาร x เท่ากับ12หาร7อันนี้เราสามารถหา x ได้เราทำการย้ายข้างเนาะให้ x มันเหลือตัวเดียวโดดๆ360 7หารอยู่ย้ายมาคูณส่วน12คูณอยู่ย้ายมาหาร x ที่อยู่ฝั่งนี้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็น360คูณ7หาร12เท่ากับ x คิดเลขค่ะ x เท่ากับเท่าไหร่ทุกคน
เท่ากับ
210เท่ากับ x ใช่ต่อไปเขาบอกว่า y คูณ z เท่ากับ x x ที่เราหาเมื่อกี้ก็คือ210เนาะตรงนี้เราจะหาว่าตัวประกอบของ210มีอะไรบ้างเพื่อที่จะรู้ว่า y คูณ z มันควรจะเป็นตัวเลขอะไรอ่ะตัวประกอบของ210มีอะไรบ้าง
ตัวประกอบของ210
มีอะไรคูณกันแล้วได้210บ้าง
1กับ220 1กับ210
1กับ210มีอะไรอีก
2กับ105ครับ
105
3กับ70
70
5กับ10 5กับ42
5กับ42 6กับ35
7กับ30
กับ30
และ10กับ21
10กับ21ประมาณนี้เนาะทีนี้มันมีหลายคู่เนาะเราไปดูอันที่3ที่ค่อยมาก่อนก็คือ y บวก z เท่ากับ31เมื่อกี้อันที่2สมการอันที่2ก็ใช้ y z เหมือนกันสมการอันที่3ก็ใช้ y z เหมือนกันทีนี้เรามาดูว่าคู่ไหนที่บวกกันแล้วได้31คู่ไหนคู่
10
กับ21นั่นเองหัวเราะอะไรตะวัน 10บวก21ได้31ดังนั้น y กับ z นี้ก็คือเลข10กับ21นั่นเองที่เหลือเราก็มาหาหอรมอกับคอรนอของ10กับของ x y z ก็คือ210 10แล้วก็21เท่านั้นเองอ่ะ หอรมอกับคลน ของ210 10แล้วก็21อ่ะวิธีหาหอรมอคลนเนี่ยมีหลายวิธี วิธีแรกที่เราทำไปข้อเมื่อกี้ก็คือหารสั้นวิธีที่จะทำข้อนี้เราใช้วิธีไหนดี
หอรมอ
วิธีหอรมอนั่นแหละหาหอรมอหายังไงเราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบเอาเนาะ ตัวประกอบของ210ให้อยู่ในรูปการคูณเนาะก็คืออะไรคูณกันบ้าง2คูณ5คูณ7คูณ3อุ้ยห้องเราไม่มีคนปกติเลย <laughs> เป็นไรคะ <laughs> ยู10เกิดจากอะไรคูณอะไร
10เกิดจาก5คูณ2
ถูกต้อง
เกิดจาก2คูณ5เอ้า
21คิมเกิดจากอะไรคูณอะไร
3คูณ7ถูกแล้ว3คูณ7
3คูณ7เมื่อเราแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปการคูณวิธีหาหอรมอคลนคือการจับคู่ถ้าหอรมอต้องจับทั้ง3ตัวเลยแต่ว่าหอรมอไม่มีดังนั้นหอรมอคือ1
อะไร พี่จิมเปิดเจนสมัย
ต่อไปคลนคลนคือจับอย่างน้อย2ตัวเนาะ ดังนั้นเราจับ คู่2ตัว ใครหัวใจเต้นแรงแถวนี้คะ มันตื่นเต้นอะไร เราจับคู่ได้เป็นจับคู่5กับ5 2กับ2บอกแล้วมันไม่มีคนปกติ
คนปกติอินโดเขาอยู่ข้างหลัง
คลนเกิดจาก2คูณ5คูณ7คูณ3หรือมีค่าเท่ากับ210นั่นเอง เขาหาว่าถามว่ากี่เท่า หมายความว่าหอรมอเป็น1คลนเป็น210คือกี่เท่าเอ่ย
หอรมอ
หอรมอ
210
ก็คือ1คูณอะไรได้210นั่นเองก็คือคูณ210ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ4เย้ ดีใจกันใหญ่ ไม่ยากเนาะยากไหม
ไม่ยาก
จริงเหรอยาก
ไม่ยาก
นิดนึงเนาะเพราะว่าเรื่องหอรมอคลนกับเศษส่วนเราก็เรียนมาแล้วโอเคงั้นวันนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย